สวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้เช้าวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ยูโร 2024 กันก่อนเลยนะครับเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้าย เวลา 23 นาฬิกา ประเทศสเปนจะพบกับเยอรมนี มีถ่ายทอดทางทูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล 3 และ PPTV HD 36 และเวลาตี 2โปรตุเกสจะพบกับฝรั่งเศส มีถ่ายทอดทาง PPTV HD 36 และทูพรีเมียร์ลีกฟุตบอล 3 และเราไปต่อกันที่โคปาอเมริกานะครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายเวลา 8 นาฬิกา อาร์เจนตินาจะพบกับเอกวาดอร์ และเรามาปิดท้ายกันที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับเวลา 17 นาฬิกา ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาจะพบกับวิสเซลโกเบ มีถ่ายทอดทาง ASP สยามสปอร์ต 1 และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ